โอเควิดีโอแล้วอะ วิดีโอแล้ว
เอาโอ้พอจะวิดีโอไม่เจ๊ค่ะ
วิดีโอ
เบื่อจริงเลยเนี่ย
ไอ้ยะอ่ะโอเควิดีโอวิดีโอ
จะเอารูปไม่เอาวิดีโอ
วิดีโอ
มันไร้สาระวิดีโอแหละ
ไอ้ยะ
นี่มาถ่ายอะไรนี่ครับทำกับข้าวครับเชิญไปดูครับในห้องครัวครับ
ทำกับข้าว อ่ะเป็นพิธีกรทำกับข้าวดิ
จะถ่ายรูป
ลงโซเชียลนะเอาพิธีกรทำกับข้าว
อย่า
เฮ้ยใครมีแบบ LO รถวะอะไรโปรแกรมควรอะไรวะที่ลงผ่าน
ครับ
YouTube อ่ะ
ต้องใช้แกมพี่
เรียกอะไรวะ เออ มีป่ะใครมีวะ
มีหมดอ่ะ
เอาลงเลยดีกว่า
เมื่อกี้ไม่ถ่ายแนวตั้ง
ลง Socialcam แม่งเลยว่ะท้าไฟแม่งเลยว่ะ
นี่พี่วิดีโออยู่วิดีโออยู่
ท้าไฟแม่งเลยว่ะให้ลง Socialcam แม่งเลยว่ะ
เดี๋ยวรู้นะฝากบอกด้วย
ว่า
เดี๋ยวรู้ไอ้สัตว์บอกเดี๋ยวรู้
LO รถอ่ะเดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
เดี๋ยวรู้ไอ้สัตว์บอกเดี๋ยวรู้
เนี่ยวัดดงวัดดาวได้หมดอ่ะ
มีพาดพิงด้วยมีพาดพิง
ได้หมดอ่ะ
ไม่มีคุยด้วยในวัดดาวบอกไป
น่าให้ได้ควยมากเลยจริง
ไฟป่ะถามไฟป่ะคุณบังกะลอเว้ยบอกไป
คือทำอะไรกันอ่ะว่าออกโซชงโซจุกจิกหมอยอะบอกตรง จุกจิกหมอยอ่ะ
โคตรหมวยเลยบอกไปเลย
หมอยว่ายุ่งแล้วอ่ะไม่ยุ่งกับหมอยอีกอ่ะ ไร้สาระมากเลยเนี่ยอยู่เนี่ยอะไรว่ารถทงรถถังไม่เห็นเลยเนี่ย
บอกอยากได้ลำหนึ่งบอกให้กูมั่งดิ
ยังไม่เห็นเลยเนี่ยเรือรบเนี่ยเรือรบรู้จักไหมเรือรบเนี่ย นี่เครื่องบินรบไปมันรอรู้จักเปล่า
บอกไว้ด้วยกูรอหัวบ้านไว้เฮาเว้ยบอกไว้ด้วย
รู้จักเปล่าบ้านอยู่ไวเฮาอ่ะ อันนี้ละกาเคยมาป่ะเคยป่ะโอ้ อะไรมาโซเชียลไร้สาระ
ให้เบอร์โทรด้วยให้เบอร์โทรด้วย
เบอร์
08ตรวจ87ตรวจปวดแต่8ตรวจอ่ะเอาไปเลยโทรมาโทรแล้วโทรเดี๋ยวรู้เลยโทรมาเลยเนี่ยตรงนี้อยู่กันหลายคนไงเนี่ยใช่ป่ะ
อ่ะ
รถถังเป็นไงรถถังอ่ะไม่เคยเห็นเลยเคยเห็นแต่รถยนต์อ่ะบ้าบอคอแต่เขาจอดแต่ในค่ายทหารโอ้ ไร้สาระมากเลย โอ้อะไรเนี่ยฝากถึงจริงๆเนาะเดี๋ยวรู้เลยอ่ะ เอาโอรสอ่ะเดี๋ยวรู้เลย
จุ๊บจุ๊บด้วยนะก่อนเลิกจุ๊บจุ๊บด้วยนะ
เนวัดดาวไม่มีอะไรเลยอ่ะ
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วยก่อนเลิก
เนี่ย อยู่ไทยเฟสวัดโพรู้จักเปล่าวัดโพอ่ะ
โพไหนโพไหนโพไหน
โพดำโพแดงอ่ะรู้จักไหม โอ้ ไม่ไหวจริงๆอ่ะคือแบบอะไรเนี่ยว่าโซเชียลอ่ะไม่ว่าหรอกแต่ บอกตรงๆอ่ะ ฝากถึงไอโฟน5กูด้วยแย่งกูเจอ
บอกชื่อเฟซมึงดิบอกชื่อเฟซ
มึงเข้าใจป่ะใครเอาไปอ่ะเดี๋ยวมึงแย่งกูเจอเดี๋ยวรู้เลยอ่ะ เดี๋ยวรู้เลยอ่ะบอกตรง
บอกชื่อเฟซด้วยบอกชื่อ
เดี๋ยว
บอก
เฟซ
รู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ตรงอ่ะ นี่ไม่ได้คนอะไรหรอกแต่ แบบมึงโกรธจุงเบยอ่ะเข้าใจป่ะ
เราเห็นหน้าเยี่ยเบียวโก้ไอ้เหี้ยเลิกดู
เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ
ดูใส่โอ้ยแม่งเลยกูบอก
บอกตรงบอกตรง
วันนี้ก็ฝากแค่นี้แหละบอกตรงไม่มีอะไรมากมายแล้ว
ชื่อเฟซมึงชื่ออะไรอ่ะ ชื่อเฟซ
เอาเฟซกูด้วยไหม
ได้
ผัวไม่มีเมียไม่จีบ จบสัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยไม่บอกชื่อเฟซ
เอาก็ไม่กดหยุดนะ ไอ้เหี้ยก็ไม่หยุดแล้วมึง
พอแล้ว
พอแล้ว
เกลียดคุยแล้ว ได้จะได้รูปไหมเนี่ยวันเนี้ยจะได้รูปไหมเนี่ย เอาบอกพอแล้ว
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน
พอแล้ว อะ
จุ๊บจุ๊บก่อน
จุ๊บจุ๊บ
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
จุ๊บุจุ๊บุ
จุบุจุบุ จูเบะจูเบะจูโบะจูบังจูบิกูพอยังวะ
yeah อยู่ไหมอยู่ไหม พอแล้วครับ
เดี๋ยวรู้เลยนะเดี๋ยวรู้เลยจบจบจบเอาไปจบ
โอ้ใจเย็น
จบเลย